นะคะ คราวนี้เรื่องการจัดการแรงงานข้ามชาติ การจัดการแรงงานข้ามชาติเนี่ยดิฉันจะเล่าให้ฟังถึงว่า หลายท่านอาจจะรู้แล้วดิฉันจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะก็คือว่าจริงๆแล้ว ประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีนโยบายและไม่มีข้อกฎหมายที่จะอนุญาตให้แรงงานไร้ฝีมือเนี่ย มาทำงานได้คืองานกรรมกรนี่เราสงวนไว้ให้คนไทย นะคะในอดีตเนี่ยเราเคยมีกฎหมายการทำงานคนต่างด้าวพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราสงวนไว้สามสิบเก้าอาชีพ เช่นคนขับสำล้อ อะไรพวกนี้นะคะคนอะไรหลายๆอาชีพเนี่ยก็ไม่ให้คนต่างด้าวทำ แต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยมันสามารถจะใช้มาตราสิบเจ็ดหรือมาตราห้าสิบสี่ แต่ว่าในที่นี้จะพูดถึงมาตราสิบเจ็ดซึ่งอาจารย์พันทิพย์จะเรียกว่าเป็นมาตราประตูหลัง หมายถึงว่ารัฐบาลสามารถจะหยิบเอามาใช้ได้ โดยเรียกมันว่า ผ่อนผัน นะคะผ่อนผันให้คนซึ่งมีสถานะหลบหนีเข้าเมืองอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยทำงานได้ชั่วคราว ตามที่รัฐบาลกำหนดนะในประเทศไหนในจังหวัดไหน ภาคการจ้างงานแบบไหน ทั้งนี้โดยการออกเป็นมติคณะรัฐมนตรีประกาศผ่อนผันเป็นครั้งครั้งไป เพราะฉะนั้นเราจะมีมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมัยคุณอนันต์เนี่ยออกมาทั้งหมดแล้วดิฉันเข้าใจว่าอย่างต่ำเนี่ยไม่ไม่ไม่ อย่างต่ำประมาณห้าสิบมติ นะยังไม่ได้นับให้ถี่ถ้วนนะคะ แต่มติคณะรัฐมนตรีไม่ได้เป็นกฎหมายเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติคณะรัฐมนตรีแล้ว กระทรวงแรงงานหรือกระทรวงมหาดไทยตอนนั้นยังต้องเป็นกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็ต้องไปออกประกาศ ว่าเราจะมีการให้จดทะเบียนแรงงานนะสมัยโน้นที่กรมแรงงานกระทรวงแรงงานยังอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะ เอ่อแล้วก็ สร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆขึ้นมาตามที่มติคณะรัฐมนตรีบอกไว้นะคะ คราวนี้นี่คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็คือเราจะใช้วิธีคุมยอดจำนวนแรงงานว่าเมื่อเราเปิดให้จดทะเบียนแรงงานปุ๊บ ปีถัดไปที่จะมาต่อเนี่ยเอาเฉพาะไอ้คนที่เคยจดมาต่อ สิ่งที่เราพบก็คือ พอปีถัดไปคนก็มาจดน้อยลงมาจดน้อยลงรัฐบาลก็ล้างไพ่ใหม่เปิดจดใหม่เพราะฉะนั้นการเปิดจดใหม่อย่างเงี้ยมันจะมีปีสองห้าสามเก้าหนึ่งครั้งสมัยคุณบรรหาร ปีสองห้าสี่สี่สมัยทักษิณนะคะแต่รัฐรัฐมนตรีมหาดไอ้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานชื่อเดชบุญหลงอยู่พรรค ชาติไทยซึ่งปัจจุบันคือชาติไทยพัฒนาพรรคคุณบรรหารเนี่ยปีสองห้าสี่เจ็ด ตอนนั้นคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปีสองห้าห้าสองปีวันซืนนี้แล้วปีเนี้ย เปิดใหม่อีกทีหนึ่ง นะคะ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเนี่ยเดือนหน้าสิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปสองห้าห้าสี่ดิฉันก็พยายามเข้าไปดูนะว่าเขากำหนดไว้เดือนหนึ่งไหมปรากฏว่าไปตามอ่านในเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานไม่บอกเลยว่า สิบห้ามิถุนาธรรมดาทั่วๆไปเขาจะให้เดือนหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าเดี๋ยวให้ทางกระทรวงแรงงานเป็นคนบอกเราก็ได้ว่าตกลงไอ้รอบใหม่ที่กำลังจะจดเนี่ย ให้เวลานานเท่าไหร่ นะฮะวิธีการของเราเป็นอย่างนี้นะคะวิธีการของประเทศไทย อันนั้นดิฉันแบ่งออกเป็นสองช่วงดิฉันใช้ภาษาอังกฤษว่าช่วง reactive กับ proactive คือช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงการควบคุมจดทะเบียนเฉพาะตัวแรงงานเท่านั้นนะคะ ช่วงที่สองคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจดทั้งตัวแรงงานและผู้ติดตามแต่ยังไม่ชัดเจนว่าปีห้าสี่เนี่ยให้จดผู้ติดตามไหม รวมทั้งปีห้าสองด้วยเพราะว่า บางครั้งคำถามอะไรที่เราไปถามกระทรวงแรงงานเนี่ยนะคะเราได้คำตอบจากกระทรวงแรงงานเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะคะ สมัยคุณวสันต์สาธรเป็นผอ.สำนักเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ถามคุณวสันต์ในที่ประชุมว่าผู้ติดตามนี่คือใคร คุณวสันต์บอก ใครก็ได้ที่ตามมากับเรา นะเป็นกิ๊กเราก็ได้เป็นเพื่อนเราก็ได้เป็นน้องเราก็ได้ แต่ในทางปฏิบัติจริงแล้วเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเกือบทั่วประเทศตีความว่าเป็นลูก เท่านั้นถึงจะนับเป็นผู้ติดตามเพราะฉะนั้นคำอธิบายจากผู้อำนวยการกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าหลังๆเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าให้เป็นลูกเท่านั้นนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือว่าเขาอยากขึ้นทะเบียนทั้งนายจ้างและลูกจ้าง นะคะ แล้วก็ขึ้นทะเบียนแรงงานให้รวมผู้ติดตามไปด้วยแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ในการปรับสถานะแรงงานหลายท่านอาจจะรู้แล้วก็คือให้มีการพิสูจน์สัญชาติ ใครพิสูจน์สัญชาติได้แล้วถือว่าเข้าเมืองถูกกฎหมาย เป็นแรงงานพิสูจน์สัญชาติซึ่งเมื่อถูก ถูกกฎหมายแล้ว ตำรวจย่อมไม่จับถูกไหมคะ มันก็แปะเอี่ยตำรวจก็ยังจับแรงงานพวกที่พิสูจน์สัญชาติแล้วมี มีวีซ่ามีเอกสารการเดินทางแล้วแบบเดียวกับแรงงาน เอ็ม โอ ยู อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะซึ่งต้องไปถามว่าเฮ้ยกรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่รู้เหรอว่าไอ้ไอ้กระบวนการจัดการแรงงานของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งทำนะมันทำมาห้าหกปีแล้วมันไปตั้งนานแล้วตำรวจยังหากินอยู่เลยอ่ะกับคนซึ่งถูกกฎหมาย นะอันนี้ก็ดิฉันยินดีพูดดังๆเพื่อให้ไปในตำรวจได้ยินนะคะ คราวนี้เราจะมีหลักฐานให้กับแรงงานซึ่งมาขึ้นทะเบียนนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือหลักฐานคือใบทรสามแปดทับหนึ่งอันนี้ไม่เสียตังค์นะคะ ต้องไปตรวจร่างกายตรวจร่างกายและประกันสุขภาพนะคะตรวจร่างกายหกร้อย ซื้อประกันสุขภาพ หนึ่งพันสามร้อย หลักฐานคือบัตรประกันสุขภาพ ไปขอใบอนุญาตทำงานเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีค่าธรรมเนียมเดี๋ยวนี้กระทรวงแรงงานฉลาดคิดค่าธรรมเนียมร้อยหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติร้อยหนึ่งนี่นะคนมาจดทะเบียนล้านหนึ่งเนี่ยร้อยคูณล้านได้เท่าไหร่คะ ได้สิบล้านอะเฉพาะค่าธรรมเนียมอย่างเดียวนะ แล้วก็ ใบอนุญาตใบละพันแปดแต่ว่าถ้าใบพันแปดนี่ปีหนึ่งถ้าท่านท่านขอครึ่งปีท่านก็ต้องเสียเก้าร้อยบางแห่งเขาขอสามเดือนก็มีนะคะแถวจังหวัดตากแม่สอดเนี่ยเขาขอสามเดือนหลักฐานคือใบอนุญาตทำงานหลงจ้องแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ตกต่อหัวประมาณ สามพันแปดร้อย นี่คือหลักฐานใบทรสามแปดทับหนึ่งนะคะ นี่คือหลักฐานใบประกันสุขภาพ อันนี้เนี่ยที่ฉันเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนบัตรแล้วนะคะที่ฉันเอาบัตรเก่ามานะคะนี่คือใบอนุญาตทำงานท่านจะเห็นได้ว่ามีเลขสิบสามหลักเห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยศูนย์ศูนย์ โอเคอันนี้คือสถิติให้เห็นว่าปีสองห้าสามเก้านะคะเราจดทะเบียนเปิดครั้งแรกสมัยคุณบรรหารมาประมาณเกือบ สามแสน คือประมาณ สองแสนหก อ่ะ สองแสนห้า พอปีถัดไปมันเหลือแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง เพราะว่าเขาบังคับว่าเฉพาะคนซึ่งเคยจดแล้วมาเท่านั้นเสร็จแล้วปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ล้างไพ่ใหม่ คุณเดชบุญหลงบอกว่า ให้จดได้ทั่วประเทศเลยแล้วสมัยคุณเดชบุญหลงมีพิเศษอย่างตรงที่ว่าไม่มีนายจ้างก็จดได้ นะคะตัวเลขก็ขึ้นมาปูดห้าแสนหก แล้วตัวเลขก็ลดลงลดลงเพราะบังคับไปเฉพาะคนที่จดได้มาจดสมัยคุณเดชบุญหลงเนี่ยเขาจ้างบริษัทมาทำบัตรนะคะ แล้วเขาทำดีมากเลยค่ะจนบัตรนี้บัตรยังไม่ออกเลยค่ะ เสียเงินให้บริษัทไปเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแล้วค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็ต้องไปทำบัตรในห้าแสนกว่าใบเนี่ยกระทรวงมหาดไทยบ่นมากเลยนะคะเพราะว่าบัตรยังไม่ออกเลยกระทรวงแรงงานไม่รู้บ่นหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ไปไหนพอปีสองห้าสี่เจ็ดเปลี่ยนใหม่ที่เมื่อกี้ที่ฉันเล่าว่าเปลี่ยนวิธีการใหม่คือจดทั้งตัว ตัวแรงงานและจดทั้งผู้ติดตามอันนี้เฉพาะตัวแรงงานนะคะก็ตัวเลขก็ขึ้นมา แปดแสนสาม ปีสองห้าสี่เจ็ดนะคะพอปีถัดมาก็มีคนมาต่อ เจ็ดแสน ต้องคนเดิมเท่านั้นมาต่อ เจ็ดแสน ปรากฏว่า เจ็ดแสน เนี่ย พวก ผู้ประกอบการยังบอกแรงงานไม่พอ สมัยทักษิณปลายๆเนี่ยฮะก็เริ่มมีคนมาไล่ทักษิณแล้วล่ะช่วงนั้น ก็ มีการเปิดดิฉันเรียกเองว่า สี่สิบแปดทับสองนะคะแต่มาจดจริงๆปีสี่เก้าก็ได้มาอีก สองแสน กว่าอันนี้คือเปิดพิเศษ ครั้งแรกจะเปิดโดยใช้มาตราห้าสิบสี่ซึ่งจะต้องมีการประกันตัวครั้งหลังก็ใช้อย่างนี้ค่ะใช้ว่า ใช้เป็นมาตรา เหมือนเดิมคือใช้มาตราสิบเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วปีสองห้าสี่เก้าไอ้ถ้าสีเดียวกันคือกลุ่มคนที่มาต่อนะคะ แปดแสนสาม มาเหลือ เจ็ดแสน มาเหลือ สี่แสนหก แล้วก็ปีสี่เก้าบวกกันนะแล้วสองสีนี้ก็เหลือเป็น ห้าแสนสาม ห้าแสนกว่า พอปีห้าสองล้างไพ่ใหม่ครั้ง ล้างไพ่ใหม่เลยบอกปีนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ใครไม่มาเนี่ยไม่ได้แล้วนะแล้วเสร็จแล้วประกาศเป็นเส้นตายเลยว่าทุกคนจะต้องไปพิสูจน์สัญชาติครั้งแรกประกาศเดือนกุมภา ปีที่แล้วสองห้าห้าสาม ยี่สิบแปดกุมภาเป็นวันสุดท้ายที่ให้คนมาให้แรงงานพิสูจน์สัญชาติแล้วก็บอกว่ามันไม่ทันอย่างง้นอย่างนี้กระบวนการมัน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 ยุ่งยากมากโดยเฉพาะจากประเทศพม่านะสรุปก็เลยเลื่อนเลื่อนมาจนถึงปีสองห้าห้าสี่เนี่ยค่ะ ตัวเลขก็ขึ้นมาปูดเป็นล้านสาม เพราะบอกว่าจะครั้งสุดท้ายแล้วจะครั้งสุดท้ายแล้วปรากฏว่าพอเปลี่ยนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ คุณนามสกุลศรีอ่อนแกชื่ออะไรนะคะ เออดิฉันเข้าใจว่าเขาอยากจะ อยากจะมีชื่อฝากไว้ในประวัติศาสตร์การจ้างงาน อันที่จริงแล้วพรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคที่จะอนุรักษ์นิยมมากถ้าท่านสังเกตว่าในช่วงพรรคประชาธิปัตย์เป็นเป็นเป็นคุมกระทรวงแรงงานเนี่ย ไม่มีการจะเปิดจดธงธงทะเบียนเลยนะคะคุณเฉลิมชัยเนี่ยฉันเข้าใจว่า เขาก็แหกข้อประชาธิปัตย์นิดหน่อยเขาก็ให้เปิดใหม่ปีนี้ห้าสี่ นะคะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ตกลงเปิดไปแล้วนะตัวเลขยังไม่มาและตัวเลขที่ต่อจากห้าสองมาห้าสามที่ฉันยังไม่ได้ไปหานะคะก็มีแต่ว่าให้เห็นว่าตัวเลขมันเป็นแบบนี้ คือมันจะเด้งสูงมากที่สุดเมื่อมีการล้างไพ่แล้วเปิดใหม่แล้วตัวเลขก็จะลดลงลดลงนะคะเป็นธรรมชาติ คราวนี้มาตราที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานต่างด้าวในพระราชบัญญัติฉบับใหม่สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะคะมีอยู่ อันนี้คือจำนวนแรงงานทั้งหมดประธานโทษดิฉันให้จำนวนแรงงานนิดหน่อยที่ดิฉันเอามาให้ดูตรงนี้จะต่างจากเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นพวกคนซึ่งอยู่ในทะเบียนของกรมการปกครองนะคะแต่นี่คือตัวเลขซึ่งอยู่ใน กระทรวงแรงงานนะคะท่านดูคนต่างชาติที่เข้าเมืองถูกกฎหมาย มีอยู่ สองแสนหนึ่ง ในจำนวนนี้เนี่ย แบ่งออกได้เป็นหนึ่งตลอดชีพคือตัวที่เมื่อกี้ที่ฉันอยู่คือพวกซึ่งมีสิทธิ์ที่อยู่ถาวรในประเทศไทยแบบคุณพ่อคุณแม่ดิฉันซึ่งจริงๆท่านเสียไปแล้วนะคะกลุ่มนี้มีน้อยลงเรื่อยๆเหลือประมาณ หมื่นสี่พัน เท่านั้น ชั่วคราวทั่วไปนี่ก็คือคนซึ่งเดินทางเข้ามาจากประเทศต่างๆคนอเมริกันคนคนยุโรปคนญี่ปุ่นเข้ามาจดทะเบียนกับกรมการจัดหางานนะคะ ชั่วคราวนำเข้าตาม เอ็ม โอ ยู ก็คือเมื่อกี้ที่เราเล่าตาม เอ็ม โอ ยู ก็คือเป็นแรงงานระดับล่างมาจากประเทศลาวประเทศเขมรปัจจุบันมีจากพม่าด้วยชั่วคราวพิสูจน์สัญชาติคือเมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องการพิสูจน์สัญชาติเนี่ยมันพิสูจน์มาได้แล้วทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้จำนวนตัวเลขการพิสูจน์สัญชาติเพิ่มขึ้นแล้วนะคะดิฉันไม่ได้ไม่ได้ไปตามดู เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเข้าเมืองถูกกฎหมายแต่อยากจะเรียนว่าไอ้ถือว่าเข้าเมืองถูกกฎหมายเนี่ยสองกลุ่มนี้ก็ยังถูกจับอยู่นะคะกลุ่ม เอ็ม โอ ยู กับกลุ่มพิสูจน์สัญชาติเนี่ย มาตราสิบสองคือประเภทส่งเสริมการลงทุน มี สองหมื่นสองพัน ต้องส่งเสริมการลงทุนและกฎหมายพิเศษอื่นๆตรงนี้เนี่ยกฎหมายการทำการทำงานของคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยให้อภิสิทธิ์มากนะคะหมายถึงว่าเอาใจมากคือหนึ่งกำหนดไว้เลยในกฎหมายว่าต้องการจดทะเบียนอะไรพวกนี้เนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยต้องมี one stop service center คือมารวมแล้วทำจดทะเบียนครั้งเดียวนะคะอันที่สองจดแล้วปีต่อไปค่าธรรมเนียมอนุญาตในการทำงานไม่ต้องจ่ายอีก กฎหมายออกอย่างนี้เลยเอาใจมาก ซึ่ง ข้าราชการกระทรวงแรงงานบ่นมากเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้ขอ แต่ประธานโทษดิฉันไม่รู้สนชยุคนั้นซึ่งอาจารย์แหววก็ยุ่งเกี่ยวอยู่ด้วยเนี่ยนะ ทำไมใจดีไปให้เขา จังหวัดระยองเนี่ยมีแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยอยู่เป็นแสน พอใบอนุญาตแรงงานไม่ต้องจ่ายเนี่ยนะคะ จังหวัดระยองเนี่ย สำนักงานจัดหางานเนี่ยเสียรายได้ ไปหลายเป็นล้านอ่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆกฎหมายใหม่บอก ไม่ต้องจ่ายจ่ายครั้งเดียว นะคะมันเป็นประเภทแบบเราเปิดประตูนี่มันไม่รู้เป็นผลอาเซียนหรือผลอะไรเราเปิดประตูมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมันกลายเป็นสามร้อยหกสิบองศานะคะว่าเชิญชวนให้เข้ามาถ้าคุณมี บี โอ ไอ แม้มาตามกฎหมายนิคมอุตสาหกรรมมาตามกฎหมายพิเศษกฎหมายการปิโตรเลียมอะไรก็ตามแต่ค่าธรรมเนียมการจดแรงงานซึ่งสำหรับแรงงานพวกนี้เราเขามีสตางค์ปีหนึ่งพันแปดร้อยนี่ถูกมากสำหรับเขาดันบอกว่าปีถัดไปไม่ต้องจ่ายนะคะตอนนี้ฉันก็ต้องมาเล่าให้พวกเรา